เดี๋ยวเราจะมาทวนวิดีโอนี้จะทวนพื้นที่ผิวข้างกับพื้นที่ผิวทั้งหมดนะคะ จะมีสองวิดีโอเนาะ อันนี้สูตรนะคะ สูตรเขาบอกว่าถ้าพื้นที่ผิวข้างเนี่ยให้นักเรียนเอาเศษหนึ่งส่วนสองคูณกับความยาวของฐาน อย่างเช่น ถ้าฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสหมายความว่าเขามีสี่ด้าน นักเรียนก็ต้องไปคูณสี่นะคะ แล้วก็คูณกับสูง ในที่นี้เราเอาสูงเอียงเนาะ แล้วก็พื้นที่ผิวทั้งหมดนะคะ เราเอาพื้นที่ฐานบวกกับพื้นที่ผิวข้างเนาะ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างเลย ตัวอย่างแรกครูบอกว่าให้ให้นักเรียนเนี่ยหาพื้นที่ผิวข้างนะคะ โดยให้ด้านมาแล้ว สี่สิบ ให้สูงมา ยี่สิบเอ็ด แต่สิ่งที่เขาต้องการให้เราหาเพิ่มเนี่ยก็คือสูงเอียงค่ะเด็กๆ เพราะว่าสูงที่เขาให้มาคือสูงตรง แต่ถ้าผิวข้างเราต้องการสูงเอียงเนาะ คราวนี้เราวาดรูปก่อน เขาบอกว่าถ้าสมมุติว่าเราเป็นพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนาะ ครูวาด อันนี้คือสิ่งที่เขาให้มาเด็กๆ เขาให้สูงตรงมา ยี่สิบเอ็ด คราวนี้ฐานที่เราให้เนี่ย เราได้ สี่สิบ ใช่ไหม แต่เราใช้ครึ่งหนึ่งก็ต้องเป็น ยี่สิบ และหาสูงเอียง ไอ เอ็กซ์ ของเราคือสูงเอียงนะคะ ในเมื่อสูงเอียงอยู่ด้านตรงข้ามมุมฉากแล้ว แสดงว่าเรา x กำลังสองเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด ยกกำลังสองบวกกับ ยี่สิบ กำลังสองได้เลยเนาะ ยี่สิบเอ็ด กำลังสองได้ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด นะคะ บวกกับ ยี่สิบ ได้ สี่ร้อย พอรวมกันแล้วเนี่ยได้ แปดร้อยสี่สิบเอ็ด นะคะ แต่ x ที่เราได้มันคือ x กำลังสอง แต่ตรงนี้เราต้องการ x เดียว แล้วก็ไปหา square root ก็คือ root ของ แปดร้อยสี่สิบเอ็ด หรือพูดง่ายๆเลยก็คือจำนวนไหนที่เหมือนกันคูณกันเราได้ แปดร้อยสี่สิบเอ็ด นั่นก็คือ ยี่สิบเก้า ซึ่งเราได้แล้วก็คือสูงเอียงนะคะ อ่ะ คราวนี้พอเราได้ครบทุกอย่างเนี่ย พื้นที่ผิวข้างของเราเนี่ย เขาบอกว่าจะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณความยาวรอบฐานนะคะ รอบฐานเนาะ แล้วก็คูณกับสูงเอียง ก็จะได้เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง ซึ่งความยาวฐานแต่ละด้านเขาให้เราด้าน สี่สิบ แต่เราเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเด็กๆมันมีสี่ด้าน ก็ต้องเป็นคูณกับ สี่ คูณกับ สี่สิบ นะคะ สูงเอียงหามาแล้วเมื่อสักครู่ก็คือ ยี่สิบเก้า คราวนี้เด็กๆตัดทอนเลย สอง ตัดกับ สี่ นะคะ ได้ สอง เราก็จะได้เหลือเป็นเท่ากับ สี่ คูณ สอง สี่สิบ เนาะ ไม่ใช่ สี่ คูณกับ ยี่สิบเก้า แปดสิบ คูณกับ ยี่สิบเก้า ก็ได้ สองพันสามร้อยยี่สิบ หน่วยคราวนี้ถ้าหารพื้นที่ผิวนะคะ หน่วยก็เป็นตารางเซนติเมตร อันนี้ลักษณะที่เขาไม่ได้ให้สูงเอียงมาเนาะ อ่ะ ต่อไป อ่ะ ข้อนี้เป็นรูปภาพบ้างนะคะ ถ้าเป็นรูปภาพมาพิจารณาก่อน อันนี้คือด้าน เนาะ ซึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ห้าเหลี่ยมเนาะ แล้วก็ สี่ นิ้วนะคะ ก็คือหมายความว่าด้านหนึ่งเนี่ยยาว สี่ นิ้ว นะ แล้วก็สูงเอียงให้ สิบห้า แต่ว่าข้อสอบไม่ได้ออกเรื่องของห้าเหลี่ยมนะ แต่อันเนี้ยครูยกตัวอย่างให้ดูถ้าเป็นรูป เราจะใช้สูตรยังไงนะคะ ก็เหมือนเดิมเลย อันนี้ก็คือพื้นที่ผิวข้างนะคะ เขาให้มาทุกอย่างแล้วนะเด็กๆ เท่ากับความยาวรอบฐานนี่ ซึ่งมีห้าเหลี่ยมแล้วก็สี่นิ้ว ก็ต้องเศษหนึ่งส่วนสองคูณห้าคูณสี่ เพราะว่าเป็นรูปห้าเหลี่ยม สูงเอียงให้มาแล้วก็คือสิบห้านะคะ ต่อไปเราก็สองไปตัดก็ได้ เอาสองไปตัดกับสิบหกก็ได้ สองแปดสิบหกนะคะ ก็เหลือห้าคูณสี่เป็นยี่สิบ คูณกับแปดนะคะ แปดสองสิบหกก็ได้หนึ่งร้อยหกสิบ ข้อนี้ก็จะง่ายหน่อย ถ้าเป็นรูปภาพ เพราะว่าให้มาหมดแล้วนะคะ เขาให้สูงเอียงมาแล้วด้วย ตรงนี้ก็คือสิบห้านิ้ว แล้วก็ให้ด้านมา นักเรียนก็สามารถไปหาได้เลยเนาะ อ่ะ ต่อไปตัวอย่างสุดท้ายนะคะ อันนี้ให้หาพื้นที่ผิวทั้งหมดเด็กๆ การหาพื้นที่ผิวทั้งหมดเนี่ย หมายความว่าเราต้องเอาพื้นที่ฐานนะคะ ไปบวกกับพื้นที่ผิวข้างถ้าเร็วไปเดี๋ยวนักเรียนก็ค่อยย้อนดูเอาเนาะ เราเริ่มจากอันนี้เลย มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส เพราะอะไร เพราะว่าอันนี้ก็หก อันนี้ก็หก ด้านมันเท่ากัน นั้นพื้นที่ฐานของเราก็คือหกคูณหกนะคะ ตรงนี้ก็คือหกคูณหก ต่อไปพื้นที่ผิวข้างบอกว่าให้เอาเศษหนึ่งส่วนสองคูณ ความยาวของฐานเด็กๆ อันนี้ด้านละหก ซึ่งมันมีสี่ด้านก็หกคูณสี่แล้วเขาก็บอกว่าให้คูณกับสูงเอียง สูงเอียงให้มาแล้วก็คือห้า ตรงนี้ เอามาใส่ได้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็คำนวณเนาะ หก หก สามสิบหก นะคะ ของอันแรก อันนี้คือของอันแรกเนาะ ต่อไปอันนี้สองตัดกับหกได้ไหม ได้เนาะ สอง สาม หก ก็จะเหลือเป็นสี่คูณเหลืออะไรบ้าง ก็จะเหลือสาม เหลือสี่ เหลือห้า นะคะ ก็จะเหลือเป็นสิบสองคูณกับห้า อันนี้สิบสองคูณห้า จับมาบวกกันก็ได้สามสิบหกบวกกับสิบสอง ห้า หกสิบ ก็จะได้เท่ากับเก้าสิบหกนะคะ อันนี้ง่าย หน่วยเหมือนกันเลย ตารางเหมือนกันนะคะ อ่ะ ครูทวนใหม่นะ ถ้าโจทย์บอกว่าพื้นที่ผิวของพีระมิด หมายความว่าพื้นที่ผิวทั้งหมดนะคะ พื้นที่ผิวทั้งหมดสูตรคือพื้นที่ผิวเท่ากับพื้นที่ฐานบวกกับพื้นที่ผิวข้าง ซึ่งอันเนี้ยพื้นที่ฐานของเราก็คือสี่เหลี่ยมจัตุรัส ก็คือด้านคูณด้านนั่นเอง หกคูณหก ส่วนพื้นที่ผิวข้าง พื้นที่ผิวข้างสูตรหนึ่งส่วนสองคูณความยาวของฐานหรือความยาวรอบฐานนะคะ แล้วก็คูณสูงเอียงเนาะ สูงเอียงนะ อันนี้คือความยาวรอบฐานค่ะเด็กๆ หกคูณกับสี่ เนื่องจากว่า มันด้านละหกและมันมีสี่ด้าน ส่วนห้าเนี่ยคือสูงเอียงเขาให้มาแล้วเนาะ ที่เหลือก็คำนวณนะคะ อันนี้ก็จะลักษณะของการหาพื้นที่ผิว แต่ถ้าพื้นที่ผิวข้างเนี่ยอย่าลืมเราใช้สูงเอียงนะ ไม่ใช่สูงตรง ที่เหลือนักเรียนก็ย้อนวิดีโอกลับไปดูได้นะคะ